สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมพี่น้องนะครับ FC นะครับผมร้านเบนซ์ออดิโอทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับร้านจำหน่ายเครื่องเสียงนะครับผมมือหนึ่งแล้วก็มือสองนะครับผมร้านเบนซ์ออดิโอนะครับอำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมวันนี้นะครับผมก็วันที่ 29 เนาะวันที่ 29 เมษายนนะครับพ.ศ. 2565 นะครับผมก็ มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับผมหลังจากที่มัน หายไปนานนะครับผมจะเป็นดอกลำโพงนะครับ ก็วันนี้ก็สินค้าเข้ามาใหม่แล้วครับนะที่ ห้องเก็บของนะครับของร้านผมเองนะครับนี่ครับ ลำโพงนะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพงP Audio นะครับผมรุ่น P Audio รุ่น 300 BM นะครับลูกค้านี่ครับ นี่นะครับ ตัวนี้หลังจากหายตลาดไปนานประมาณช่วงก่อนปีใหม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีของมาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ทางร้านก็มีของมาประมาณ 80 ตัวนะครับ ได้มา 80 ตัวนะครับผม ก็มาประชาสัมพันธ์นะครับ แจ้งข่าวให้พี่น้องนะครับ FC ผมนะครับที่ติดตามผมทางช่อง YouTube นะครับ ผมได้ทราบข่าวสารกันนะครับว่า ดอก13 12 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ 12 นิ้ว P Audio นะครับผมยี่ห้อเป็นรุ่นนะครับ BM Series นะครับหรือว่า 300 BM นะครับที่เขาเรียกกันนะครับนี่ครับผม 300B นะครับ ตัวนี้ก็มีสินค้าเข้ามาแล้วนะครับ ลูกค้าก็ได้มา 80 ดอกนะครับผมส่วนราคานะครับราคา นะครับ ราคาตัวนี้นะครับทางร้านขายอยู่ที่นะครับดอกละ 2,250 บาทนะครับผมลูกค้าดอกละ 2,250 บาทนะครับ นี่นะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่ามารับเองหน้าร้านนะครับ ก็ได้อยู่ราคาที่2,250 บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยู่ทางไกลนะครับ จะโอนเงินนะครับ ก็โอนมาดอกละ 2,350 บาทนะครับผมมีค่าจัดส่ง 100 บาทนะครับผมหรือว่าท่านไหนที่ไม่สะดวกโอนเงินนะครับ อยากให้เก็บปลายทางก็สามารถเก็บได้นะครับผมจะเป็นดอกละ เท่าไหร่นะเดี๋ยวคิดก่อนนะครับ ดอกละ 2,250 บวกค่าส่ง100มีค่าเก็บปลายทางอีก จะเป็นดอกละ 2,450 บาทนะครับ ลูกค้านะครับ ถ้ารับเองหน้าร้านนะครับ 2,250 นะครับผมถ้าลูกค้าโอนนะครับโอนเงินมานะครับ ให้ทางร้านส่งนะครับ โอนมา 2,350 นะครับ แล้วก็ส่วนลูกค้าที่อยากเก็บปลายทางนะครับ มันจะอยู่ที่ราคา 2,450 บาทนะครับผมไม่ต้องโอนนะครับ รอจ่ายที่หน้าบ้านนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับผม ว่าจะเลือกแบบไหนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมดอกกันนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ สเปคดอกนะครับผมก็สเปคเดิมนะครับสเปคเดิมเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆครับผมลูกค้า เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนะครับนี่ สภาพก็เหมือนเดิมนะครับ สวยงามนะครับตามสไตล์ของ P Audio นะครับดีไซน์สวยงาม เรื่องน้ำเสียงนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับผมกับราคามือ2นะครับแพงมากนะครับมือ2ตอนนี้เขาขายกันอยู่ที่ดอกละ 1,800 นะครับ ตอนนี้นะครับมือ2อยู่ที่ดอกละ 1,800 1,900 แล้วนะครับผมถ้าสภาพสวยๆนะครับถ้าสภาพต่ำๆหน่อยก็อยู่ประมาณดอกละ 1,400 นะครับ 1,500 นะครับผม แต่หายากครับไม่ต้องหาแล้วครับมือ2นะครับขนาดมือใหม่ยังไม่มีนะครับผม นี่นะครับผมสั่งจองไปหลายเดือนแล้วนะครับของเพิ่งมานะครับลูกค้านะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับอยากจะสั่งซื้อสินค้านะครับจะติดต่อผมได้ทางไหนนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับตามเบอร์โทรด้านล่างใต้ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เบอร์โทร083นะครับ343 2737นะครับ083 343 2737นะครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นะครับเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับผมเบอร์ร้านผมมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผม สำหรับลูกค้าที่จะโทรมาสั่งจองซื้อสินค้านะครับถ้าจดไม่ทันนะครับก็สามารถเข้าไปเอาตามใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวใต้คลิปผมแปะไว้ให้นะครับสำหรับเบอร์โทรนะครับผม นี่นะครับสวยงามนะครับสเปคตัวนี้นะครับเป็นไว้3นิ้วนะครับลูกค้าเป็นไว้3นิ้วนะครับเป็นโครงหล่อนะครับผมเป็นโครงหล่อ นี่นะครับดีไซน์สวยงามนะครับเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์นะครับ ดอกรุ่นนี้ถือว่าเป็นดอก12นิ้วที่มาแรงที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า ยอดขายนะครับยอดใช้นะครับจำนวนคนที่ใช้นะครับ สูงมากเลยทีเดียวนะครับถือว่ายืนหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับรุ่นนี้นะครับถือว่ายืนหนึ่งนะครับในประเทศไทยตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับราคาก็ไม่สูงมากนะครับ จับต้องได้นะครับแล้วก็ราคามือสองนะครับผมบอกว่ายิ่งกว่าทองคำนะครับแพงมากนะครับมือสองนะครับดอกละ 1,800 1,900 2,000 นะครับผม ตัวนี้นะครับ 2,250 บาทนะครับสำหรับลูกค้ารับเองหน้าร้านนะครับแล้วก็ โอนแบบจัดส่งนะครับ โอนแบบจัดส่ง 2,350 บาทแล้วก็แบบเก็บปลายทาง 2,450 บาทเท่านั้นนะครับ ของมีสต็อกนะครับลูกค้านี่นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่โอนเงินมานะครับไม่ต้องกังวลใจนะครับว่าจะไม่ได้รับของนะครับนี่นะครับ ตอนนี้นะครับมาถึงร้านแล้วก็40ดอกนะครับแล้วก็อีก10ดอกตามมาเย็นนี้นะครับนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกรุ่นอื่นนะครับผม 300S นะครับ 300S 200S นะครับอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นดอก NPE Neo นะครับโปรพัทคมสันนะครับ PR นะครับหรือว่าเป็นดอกกิฟต์ขอคานี้นะครับผม มีสต็อกไว้นะครับนี่ครับ บนสต็อกของร้านนะครับก็มีไว้ให้ลูกค้าเลือกนะครับผมนี่นะครับ ก็พวกกล่อง rack นะครับกล่อง rack ก็มาแล้วนะครับนี่ครับกล่อง rack นะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นกล่อง rack นะครับ หลังจากที่ขาดตลาดไปเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ หลังจากที่ผมคลิปที่แล้วนะครับ ก็มันหมดไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไม่ได้ไลฟ์นะครับนี่นะครับ ก็อันนี้ก็จะทิ้งท้ายไว้ให้เลยแล้วกันนะครับ มันได้ไลฟ์แล้วนะครับนี่ ตัวนี้ 6U นะครับมาใหม่นะครับผม จะสวยกว่ารอบที่แล้วนะครับ รอบนี้นะครับ เปลี่ยนโรงงานใหม่นะครับ จะสวยกว่ารอบที่แล้วนะครับเบนซ์ออดิโอ101นะครับผมนี่นะครับ กล่อง rack ตัวนี้เป็น rack ไม้นะครับ ลูกค้านะครับอ่ะ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ขายกันเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็น rack ไม้ 6U นะครับผม rack ไม้ 6U ไม้อัดแท้นะครับ20เอ้ยไม่ใช่20 15 มิลนะครับ ผมตาภูเขานะครับ ก็รายละเอียดก็นี่นะครับ ก็จะเป็นงาน CNC นะครับ ผมแกะสลักนะครับ อ่ะนี่นะครับ งาน CNC แกะสลักแบบนี้นะครับ แล้วก็ พ่นสีระเบิดนะครับหนาๆแบบนี้เลยนะครับ กันน้ำกันฝนได้เลยนะครับ แล้วก็หูจับนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ ลูกค้า นะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาดนี้เขาเรียกว่าขนาด 6U นะครับ ลูกค้า ก็เอาไปใส่ power ก็ถ้า power 2 2U ก็ได้ 3 ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือว่าจะไปใส่ปลั๊กไฟใส่คอร์สใส่ EQ ใส่อะไรก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ขนาด 6U นะครับ ลึก 24 นิ้วนะครับ ลูกค้า ตัว 6U เนี่ย ขายอยู่ตัวละ อะไรเนาะ ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัว 6U นะครับผมหน้าร้านอยู่ 1,000 บาทนะครับสำหรับ FC นะครับรับเอาไปเลยนะครับ กล่องละ 950 บาทนะครับผม กล่องละ 950 บาทนะครับ ขนาด 6U นะครับผมนี่ครับ แล้วก็จะถัดมา ก็จะเป็นขนาด 8U นะครับ 8U ตรงไหนนัดนี่เหรอ อันนี้นะครับ 8U ก็จะใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อยนะครับนี่นะครับ เพิ่มมาอีก 2U นะครับ ขนาด 8U นะครับผมนี่นะครับก็อยู่ที่ 1,250 บาทนะครับผม 1,250 บาทนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะเป็นขนาด 10U นะครับผมอยู่ตัวละ 1,450 บาทนะครับ ก็ตามขนาดเลยนะครับเริ่มต้นตัวละ 950 นะครับ 950 แล้วก็ 1,250 แล้วก็ 1,450 บาทนะครับ ตัวนี้หน้าร้านนะครับ ยังไม่มีค่าจัดส่งนะครับ ผมค่าจัดส่งก็ประมาณตัวละ 100 บาทนะครับ ลูกค้านะครับนี่ นะครับ สวยๆเลยนะครับ ก็ สนใจตัวไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้นะครับ ร้านเบนซ์ออดิโอนะครับผม อำเภอสุวรรณภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมสำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยว กล่อง rack ตัวนี้เราจะมารีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ตัวนี้ทิ้งท้ายไว้ให้เลยแล้วกันนะครับ ลูกค้า ก็สำหรับท่านไหนนะครับ ที่รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ